คลิปที่แล้วไปโพซิชันเดี่ยวแล้วไปเอาไปแขวนห้อยสวนนะโอ้โหวิวแม่งมาทะลักเลย วิวแม่งทะลักเลย แค่ปรับเสียง ปรับเสียง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตาม SB14 Official นะฮะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ คลิกเข้ามาเห็นนะฮะคลิกนะฮะก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาทดสอบ เอาโช้ค YSS ครับ Black Series นะครับในลายของ Top Up นะฮะ Top Up Line นะฮะก็เป็นชื่อรุ่นว่า YSS Black Series นะฮะZ Sport Black Series นะฮะ Edition ก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่า โช้คตัวนี้เป็นสีดำทั้งตัวนะครับผมก็โช้คก็จะมีฟังก์ชันอยู่ สองฟังก์ชันนะฮะก็จะเป็นPreload นะครับผมแล้วก็ปรับ rebound นะครับผมส่วนโช้คก็จะเป็นมาตรฐานของ YSS เลยนะฮะทำมาเพื่อสำหรับ Honda Monkey เลยนะฮะอย่างตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใส่กับ Honda Wave ได้เพราะระยะสูง ก็ ระดับเดียวกันนะฮะแต่มันทำออกมาเพื่อเป็น Honda สำหรับ Honda Monkey นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบทางที่เราจะใช้ทดสอบก็จะเป็นทางที่เราใช้ในชีวิตประจำวันครับผมไม่ได้ไปทางแบบเหมือน trail หรือออฟโรดอะไรประมาณนี้เพราะว่าในชีวิตประจำวันเลยเราต้อง เข้าใจด้วยว่าบริบทในการใช้รถของเราเนี่ยคือเราก็จะใช้รถแบบชีวิตประจำวันคือทางเรียบบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรประมาณนี้ก็มีโค้งบ้างอะไรบ้างเนาะก็ก่อนอื่นเลยที่ยังไงมันก็ดีกว่าโช้คเดิมอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวก็ยังไงเรา ไปชมโช้คก่อนนะฮะว่าเวลาวิ่งแล้วสวดทรงมันเป็นยังไง rebound ยืดหยุ่นมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะครับผม อ่ะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดระยองนะฮะก็ชื่อร้านภูนั่งยองนะครับผมก็ระยะทางจากที่เราเดินทางมาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก40กิโลนะฮะก็พอที่จะ บอกความรู้สึกในการใช้โช้คของ YSS Z Sport ตัวนี้นะฮะ Black Series นะครับผมก็ จากที่ เพื่อนๆได้เห็นภาพที่เราวิ่งมาเนาะมันก็จะเป็นพวก เป็นทางยางมะตอยเนี่ยฮะแต่ก็เป็นโค้งนะฮะ มีโค้งแล้วก็มีทางที่มันไม่ค่อยดีบ้างเป็นคลื่นบ้างก็มีนะก็ทำให้ผมได้รู้เลยว่าโช้คตัวนี้ มันออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้เกิดความนุ่มนวลละไม่ คือความรู้สึกเนี่ยมันไม่ใช่ racing จ๋าเลยนะฮะมันมีความนุ่มและหนึบนะฮะ ช่วง rebound เนี่ย มันอยู่ที่การปรับเนาะแต่ผมก็ปรับค่า rebound อยู่ประมาณครับกลางๆฮะก็ทำให้โช้คคืนตัวได้แบบมันไม่ได้เด้งเลยนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผม ได้รู้เลยว่าคือช่วงระหว่างกลางโค้งเนี่ยคือ โช้คธรรมดาเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งไปเนี่ยครับเวลาเข้าโค้งไปเนี่ยแล้วเวลาแบบยังอยู่กลางโค้งอยู่เลยโช้คมันคืนตัวแล้วนะฮะแต่ว่าเมื่อโช้ค ตัวนี้นะครับ Z Sport ตัวนี้นะครับมันมี rebound ที่เรากำหนดค่าคืนตัวของมันได้เนี่ยมันก็ อยู่ในระหว่างกลางโค้งเนี่ยมันก็ยังไม่คืนตัวซะทีเดียวครับมันก็เลยไม่ทำให้รถมันกระดอนแล้วทำให้รถยังอยู่ใน มันอยู่ในการควบคุมได้นะฮะมันอยู่ในความนุ่มนวลอยู่นะฮะโช้คตัวนี้นะฮะ ก็จริงๆแล้ว โช้คตัวนี้มันก็ กับราคา กับสมรรถนะที่ได้ก็ผมคิดว่ามันคือเอาง่ายๆเลย YSS เนี่ยเขาใช้คำว่าworld class เนาะ absorber world class นะฮะก็ คือระดับโลกไปแล้วนะฮะก็เป็นที่นิยมก็คือญี่ปุ่นเอยอะไรเอยก็ขายได้ทั่วโลกนะฮะก็ R&D ก็จะเป็นทางเมืองนอกเลยก็เข้ามาทำ R&D ในไทยเนาะก็อย่างที่ Official YSS ได้ สนาเอาไว้นะก็ประมาณนั้นละฮะ ก็แนะนำโช้คตัวนี้นะฮะก็สมมติใครใช้ Monkey หรือ Honda Wave เนี่ยคือมันใช้ซีรีส์เดียวกันนะครับผมก็ได้ใช้งานแบบ Street Use อะ ได้ดีพอ นะก็จากเพื่อนๆได้เห็น โช้ค YSS Z Sport ตัวนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่ว่า โปรไฟล์ของโช้คเขาเนี่ยสปริงของเขาเนี่ยขดลวดสปริงเนี่ยเขาไม่ได้ใหญ่นะฮะแล้วก็แกนโช้คของเขา ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะฮะด้วยโปรไฟล์ของโช้คเนี่ยเขาไม่ได้ออกมา เพื่อ racing จ๋าเลยนะฮะเพราะว่า ผมสังเกตเวลาผมขับเนี่ยมันมีความนิ่มอยู่เนี่ยในช่วงของกลางโค้งที่ผมวิ่งรถมาเนี่ยมันจะเป็นโค้งโค้งหนึ่งที่ลึกนะฮะ คือโค้งโค้งนั้นน่ะ เอาตรงๆเลยว่าผมใช้ค่ายเหลืองมาก่อนนะค่ายเหลืองเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะฮะแต่ค่ายเหลืองเนี่ยเขาออกมาโดยตอบโจทย์ในการเป็น racing นะฮะแต่ racing โดยทาง street use เนี่ยบางครั้งอ่ะ บางครั้งในโค้งเราไม่ต้องการที่จะใช้ในความ racing อะไรมากนะฮะเราต้องการความ soft แล้วก็นุ่ม smooth นะฮะ ผมเอาของค่ายเหลืองมาเนี่ยก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณสัก 80 เนี่ยมันก็ผมรู้สึกว่ามันแถละมันเกิดมันไม่เข้าโค้งอ่ะมันโค้งไม่เข้านะฮะอันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นฝีมือของผมเองหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องโช้คที่มัน racing เกินไปก็ได้ถามว่ามันแข็งไหมมันแข็งเพราะมันคำว่ามัน racing นั่นเองนะฮะแต่โช้คตัวนี้ของ YSS เนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยเพื่อเป็นสำหรับแนว Street Use นะฮะแล้วก็เหมาะแก่การใช้งานขับขี่ท่องเที่ยวหรือว่าจะ racing จะซิ่งหน่อยก็ได้อะไรประมาณนี้ฮะก็ในโค้งที่ผมวิ่งเข้ามาเนี่ย จาก ผมเคยใช้รถอีกคันนึงวิ่งเข้ามาระดับ 80-80 เนี่ยโค้งเนี่ยผมอยู่ประมาณ 90 เกือบ100ได้เลย ผมเข้าไปได้เลยเพราะว่า อันนี้อย่าลืมว่า Honda Monkey ตัวนี้ผม ใช้ ยางเดิมด้วยนะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้ผมได้รู้สึกมีความมั่นใจนะฮะในช่วงระหว่างโค้งนะฮะแล้วก็โค้งผมเข้ารู้สึกว่าเข้าได้คมแล้วมีความมั่นใจที่จะบิดเติมคันเร่งได้ในโค้งด้วยนะฮะ ก็ โช้คตัวนี้ก็เป็นมูลค่าตามที่เขาขายตามท้องตลาดราคามาตรฐานก็อยู่ประมาณ 6,000 นะฮะ 6,000 เนี่ย ถามว่ามันคุ้มค่าไหมกับการใช้งานผมว่าโช้คตัวหนึ่งกับ รถมอเตอร์ไซค์ในระดับ premium grade อะไรอย่างเงี้ย 6,000 เนี่ยผมคิดว่า YSS ทำออกมาได้ในราคาที่คุ้มค่านะคุ้มราคานะฮะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเจอซีรีส์ของ YSS ที่ซีรีส์ ที่เริ่มต้นเนาะก็ระดับเป็น top up อะไรพวกนี้มันก็จะเจตนาเขาทำออกมาเพื่อการบรรทุกนะฮะบรรทุกรถไรเดอร์ส่งของหรือว่ารถขนของ สำหรับร้านค้าอะไรต่างๆนานาอันนั้น top up มันก็จะเหมาะนะฮะแต่อย่าลืมว่าถ้าเราเอาไปใช้ top up เนี่ย เอาไปขี่ท่องเที่ยวเนี่ยโดยเราไม่ต้องไปแบกอะไรมากมายเนี่ยเราก็จะเกิดการแข็งกระด้างนะฮะดังนั้นแล้วการเลือกโช้คนะฮะให้เหมาะกับ ในชีวิตประจำวันที่เราใช้รถเราต้องการอะไรเอารถคันหนึ่งเราต้องการที่จะขับท่องเที่ยวหรือจะขับใช้งานขับไปทำงานนู่นนี่นั่นยังไงเพื่อนต้องถามตัวเองก่อนว่าเพื่อนใช้รถยังไงนะฮะส่วนตัวนี้ Z Sport ตัวนี้ ผมคิดว่ามันครอบคลุมไม่ว่าจะขี่ท่องเที่ยวหรือการใช้งานแบกน้ำหนักที่ อยู่ประมาณสัก 30-40 โลผมคิดว่า ในกระเป๋าลูกหนึ่งที่เรามีสัมภาระคง 30-40 โลเนี่ยผมถือว่า มันหนักมากนะเรายกแทบไม่ไหวนะฮะผมว่าโช้คตอบโจทย์ได้ทุกกรณีไม่ว่าจะเป็น ขี่เที่ยวเล่นคาเฟ่นะสายชิคสายชิลนะฮะสายแต่งสวยเพราะโช้คตัวนี้โปรไฟล์ก็สวยนะฮะแล้วก็ สามารถบรรทุกหนักได้ซ้อน1ซ้อน2ได้นะครับคนเดียวซ้อนแฟนด้วยก็ได้นะฮะก็เหมาะนะฮะโช้คตัวนี้เพราะว่ามันมีการปรับระดับ rebound ความหนืดได้ด้วยนะฮะปรับค่า preload ได้ด้วยนะฮะอ่ะโอเคถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่รถนะฮะโปรไฟล์รถนะฮะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูโช้ค อีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนจะปิดคลิปนะฮะก็ มาดูโช้คว่าโช้ค เป็น Black Series เนี่ยคือมัน black คือ black ทั้งตัวนะฮะ ยกเว้นแค่แกนเท่านั้นเองนะฮะจะสังเกตเลย YSS เนี่ยไม่ได้ทำออกมาง่ายๆนะดำทั้งตัวอย่างเงี้ยนะฮะจะสังเกตเลยเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสโค้ดนะของแท้นะครับผมอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าสปริงเขาไม่ได้เป็นสปริงที่ขดใหญ่เห็นไหมเพื่อนๆดูเลยว่าเห็นไหมแต่แกนเนี่ยเขาแกนใหญ่ใช่ไหมฮะในการ rebound ของ stroke เขามันเลยมีความหนืดนะฮะผมก็สื่อสาร ให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆนั่นเองนะฮะแต่แกนสปริงของเขามันไม่ได้โตเห็นไหมดังนั้นนะโช้คอ่ะจะไม่แข็งแน่นอนครับจะมีความนุ่มนะครับผมแล้วทีนี้ก็ Honda Monkey ตัวนี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับผมพอมันเป็นสีดำแล้วเข้ากับโช้คสีดำมันเลยทำให้ดูกลมกลืนนะฮะถ้ากลับกันนะฮะอาจจะเป็น สีเหลืองสีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้โช้คเนี่ย มันจะเด่นกว่า มันจะเด่นกว่ารถนะฮะมันก็ทำให้โช้คได้โดดเด่นเนี่ยมันก็อยู่ที่รสนิยมคนที่จะเลือกโช้คแล้วกันนะฮะแต่ว่า YSS เนี่ยน้อยครั้งมากเลยที่จะทำ Black Edition ออกมาอย่างนี้นะฮะก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นใน Rebel นะฮะ Honda Rebel นะเนี่ย รุ่นที่เป็นรุ่น top เท่านั้นนะฮะที่จะทำออกมาเป็นสีดำแบบนี้นะฮะก็ท่านเพื่อนสนใจยังไงเพื่อนก็ลองติดต่อสอบถาม YSS Thailand ดูนะฮะแล้วก็หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะฮะ ที่อยู่ตามร้านนะทุกๆจังหวัดนะฮะตัวแทนเยอะนะฮะ YSS นะฮะแล้วก็คุณภาพการันตีครับระดับโลกนะฮะแล้วก็มี การรับประกันนะฮะ ระยะเวลาใน ก็สแกน QR code ที่กล่องที่อะไรตามคู่มือได้เลยก็ติดตั้งง่ายมากนะฮะโอเคถ้างั้นแล้วเพื่อนๆถ้าชอบคลิปผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดแชร์กด Subscribe นะฮะเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีผลิตภัณฑ์ของ YSS เนี่ยมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอยู่นะฮะแล้วก็รอคิวอยู่อีก คันหนึ่งที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูก็คือ Honda Lead เนาะเป็นรถที่เป็นกระแสอยู่นะแล้วก็ใช้ YSS นะใน Top Series เหมือนกันนะฮะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ก็อันนั้นมันติดตั้งไปแล้วนะฮะแต่รีวิววิ่งหรือว่า Riding อย่างเงี้ยผมยังไม่ได้ทำให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ YSS นะครับโอเคถ้างั้นแล้วขอบคุณมากนะครับไปละครับผม